ในโอกาสนี้ครูก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะ ถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆที่มาฝากพวกเราทุกคนถือว่าเป็นการแสดงความยินดีนะแสดงความยินดีกับทุกคนที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อย แล้วก็เกษียณอายุราชการ และคนที่กำลังจะเกษียณอายุราชการทุกคนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะแจกไว้ก่อนแจกไว้ก่อนนะคะ
คู่แรกคือคู่ที่เป็นคู่
อ่ะ ครูไม่มีชื่อค่ะเขียนเลยเหมือนกัน โอเคค่ะอาเชิญอาศิษย์อาแสดงความยินดีนะคะ มีความสุขมาก
นี่ไงกล้องอยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ฝั่งนี้ค่ะกล้องพี่ต่อยไง
พี่ต่อย
มานั่นแหละถูกแล้วล่ะ
โอเคครับ
มาใหม่มาใหม่
มาใหม่มาใหม่
นี่แหละ
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry.
อาจารย์คะเดี๋ยวขอบคุณก่อนอาจารย์ไม่ได้มอบให้อาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมถ่ายรูปอ่ะ
ถือโอกาสมอบด้วย
วัน
ถือโอกาสด้วย
มันไม่ได้จ่ายตังค์ถือโอกาสด้วย
เพื่อนๆยังไม่หมดค่ะก็ถ่ายยังไม่เสร็จเลย
ก็ ต่อต่อต่อ นอกจากอาจารย์มาแล้วเนี่ยยังมีของแถมอีก
ที่ฝากไว้ป่ะ
รังสีค่ะ
ไอ้ไอ้ที่อะไรที่เรียนรู้มอบให้
คุณชาย
เรียกนิด
หายไปแล้ว
อันนี้
อ้าวจริงนะเขามอบให้นะแต่เขาหายนะ
เล็กนะคะ
เขามอบให้แล้วนะ
นี่เล็กๆแต่กลางมาแล้วใหญ่อ่ะคุณชาย
นะหายไป
นะคะ
อ๋ออยู่นี่
เกษียณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับถ่ายรูปยังครับ
ไม่ถ่ายเลย
In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy now. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy.
Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head.
แจกอะไรอ่ะ เดี๋ยวสิไอ้นี่เขาบอกว่าเขากลางแล้วเขากลางแล้วอะไรนะ
กลางแล้วใหญ่
กลางแล้วใหญ่ กลางแล้วใหญ่ของฉันอ่ะ ใหญ่แล้วไม่กลาง ใส่แล้วยาว
ใช่เลยของเรนูใส่แล้วยาวจริงๆใช่
บ้าตาย
กลางแล้วใหญ่ใส่แล้วยาวใช้ได้เลยของที่นี่
เออ
เรนู
เออ ใส่แล้วยาวจริงๆ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ไหม
คือคือวันเนี้ยผม
เออ
หนักใจแทนนิด
นะ
เพราะพี่ต่อยเอากลางและใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้ได้ใหญ่และยาวอีกแย่เลยคืนนี้
โอ้ยไม่คืนนี้จะนอนรถ ให้หยองไปต่อยนอนเต็นท์
ให้ให้หยอง
ลุงไม่
ใหญ่ยาว
ไป
ไปเอาตัวรถไปขยมเลยตึงตังตึงตัง
ไม่ ไม่ยอม
เฮ้ยพูดถึงผมเรื่องเต็นท์มาเนี่ยผมไม่รู้มีลานเนี้ยที่บ้านมีเต็นท์เรื่องของอัน
หมดยางหมดยาง
วันหลังไปเที่ยวไหนก็พกขึ้นรถไปก่อน
เออ แต่แต่รถผมมาไม่ต้องใช้เต็นท์ก็ได้นะไปมุดใต้เนี่ยเอารถติดได้เลย
อ่ะใส่แล้วยาวใส่แล้วยาว
ใช่ใช่
นอนได้เลย
กลางดูไหมกลางดู
อากลางดูอ่ะไหนกลางเนี่ย
กลางดูเนี่ยว่ามันใหญ่แค่ไหน
ไม่ อยากจะดูมันใหญ่แค่ไหนเออ
เฮ้ยใส่แล้วยาว
อ้าว
ยาวแค่ไหนยาวแค่ไหนลองดูดิ
ก่อน
ครับขอบคุณครับ
อ้าวโหใส่แล้วยาวอ่ะดิ
ใส่แล้วยาว
ของเรากลางแล้วใหญ่ที่ใส่แล้วยาว
เจอใส่แล้วยาว
เขาจะมอบ
กลางแล้วใหญ่ใส่แล้วยาวอ่ะ
เอามอบมอบมอบ ใครวะพวกเราอีกเนี่ย
ไม่มีของขวัญมาแล้วงั้น
Lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry. Be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry. Be happy. Look at me, I'm happy. Don't worry.